อง สวัสดีครับผมแบ็กกี้คองสีครับ
นกสาริกาค่ะ
พบกันเป็นประจำเช่นเคยกับรายการเดินสายแดก
มาพร้อมด้วยแอปแมวสายแดก
สายแดกแอปเดียวครับน้องๆสาริกา
ค่ะ
ครับผมเป็นคนนิ่งโชว์จินตลาพุ่นก้อยครับ
ค่ะ
อ่า เมื่อนี้ครับผมสิมาแดก อ่าส้มตำออนไลน์ไก่อบโอ่งนางรอง
ค่ะ
อยู่ซอยนวมินทร์หกสิบแปด อ่าครั้งที่แล้วผมมาคนเดียวครับแซ่บหลายหลายครับพี่น้อง
ค่ะ
แซ่บติดใจครับกินส้มตำตำไทยเนาะแล้วก็ตำปูปลาร้า ไก่อบโอ่งแต่มาวันนี้ มื้อนี้มีเมนูมาต้อนรับคุณนกสาริกา
ค่ะ
เมนูต้มต้มแซ่บ อ่ะแล้วก็ส้มตำส้มตำข้าวโพดเนาะ
แม่น
อ่า
มีหลายอย่างอยู่มันแม่นบอก
ครับผมมีหลายอย่างอยู่แต่ว่าเขาเอาทีละสองสามเมนู
อ๋อค่ะได้ได้
เดี๋ยวท่านผู้ชมเสียเบื่อ เอาเอาไม่จอจอป่านะคุณนกแนะนำผลงานนะครับผลงานล่าสุด
จ้า ค่ะ
ในซิงเกิลของตัวเองครับผม
ค่ะฝากไว้น้ำเด้อจ้าซิงเกิล ในทาง YouTube นะคะ ยังอยากได้
ยังอยากได้อะไร
อยากได้นั่นละ
อยากได้ผัว
แม่นจะว่าแห้งหลายเนาะจะอายคนแห้งเข่าอยู่
ว่า ทำไมน้องไม่แต่งงานจะอยู่อีกนานเท่าไหร่
อย่าว่า
ต่อต่อต่อ
จะคลองโสดความเศร้าให้เน่าใจ ไว้คอยใครเล่านาเพราะเดี๋ยวพี่ต้องคนสิวา
แต่งงานเถิดน้อง เดี๋ยวจะพาไปคลองสี่
ไปทำไมล่ะพี่
ไปกินปากคลอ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 ใหญ่
โอ้ยบ่เอาบ่เอาบ่เอา มาตรงนี้ดีกว่าเนาะ
ครับผม แบกกี้คลองสี่ครับผมผมโปรโมทเพลงเจ้าของนี่ครับชวนน้องไปคลองสี่ครับผมเพื่อนี่ยังอยากได้
เออ ยังอยากได้
ครับผมอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกาครับ
เสียเวลา
เดี๋ยวเวลา เราไปแดกส้มตำออนไลน์ไก่อบโอ่งนางรองดีกว่า
ค่ะเชิญได้นะคะ
ครับผม อ่าตามเข้ามาครับระวังเหยียบรถเขานะ
ค่ะ โอ้ยระวังรถเหยียบเหยียบรถ
เออ อ่าเราเข้าไปในร้านเลย มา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 
เป็นแปลกๆ